ฉันน่ะเป็นช่างเพื่อน ไว้ใจฉันได้เลยฉันน่ะช่างอันดับหนึ่ง ของที่เนี่ย แต่ฉันแค่ยังไม่เข้างานอ่ะฉันมาคุยกับ แอล เอส พี ดี นิดหน่อยอ่ะ เว้ยเลยฉันบอกเลยงานเนี้ยงานซ่อมฉันบอกเลย งานซ่อม ทั้งอะไรฉันจะบอกให้ช่างคนที่มึงไปเป็นแม่งมาทำงาน ความซวยของแกได้แท้ว่ะเอางี้เพื่อน ฉันคิดแค่แค่ร้อยห้าสิบเหรียญพอเพื่อนฉันไม่เอาสองร้อยเหรียญแล้วเพื่อน
โอ้ชีตนั่นมันแพงเกินไปนะเพื่อน
ไม่เป็นรถพังเพื่อนฉันจ่ายไปแล้วไงเพื่อน อัดถั่วอะไรน้องไม่มีหรอกไอ้เหี้ยถ้าจะอัดถั่วกูมันยากไอ้เหี้ย อ้าว เขาไปไหนแล้ววะ อ้าว เขาหายไปไหนวะ เอ้คุณลุงคุณใช่ แอล เอส พี ดี หรือเปล่าอ่ะ
เออไม่ใช่นะไม่ใช่ตำรวจนะ ไปรอข้างหน้าเลยแต่ตรงนี้เขายังไม่ให้มานะ
อ๋อ ตรงนี้คือตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
ไปรอข้างหน้าเหมือนเดิมนะข้างหน้าเลยอะ
โอ้โอเค โดนแล้วอะไรกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยคนอย่างกูอ่ะโดนยาก
เฮ้ยพวก
ว่าไงพวก
นายพอจะรู้จักอู่ซ่อมรถไหมอะพวก
เออจริงๆฉันเป็นช่างเองแหละนายให้ฉันซ่อมให้ไหมอ่ะ ฉันมารับงาน นอกสถานที่อ่ะ
งั้นงั้น
รถนายเป็นไรอ่ะ
ฉันนายฉัน รถฉันมันเหมือนจะมันจะเหมือนจะพังนะพวก
พังตรงไหนอะฉันขอเช็คก่อนได้ไหม
ได้นะพวก
ฉันขอขึ้นได้ไหมอ่ะ
ฉันจะแน่ใจได้ไงว่านายจะไม่ขโมยรถฉันนะพวก
ฉันจะแกบ้าหรือเปล่าใครจะมาขโมยรถหน้า แอล เอส พี ดี ง่ายๆอย่างเงี้ย ฉันน่ะเป็นช่างเพื่อน ไว้ใจฉันได้เลยฉันน่ะช่างอันดับหนึ่ง ของที่เนี่ย แต่ฉันแค่ยังไม่เข้างานอ่ะฉันมาคุยกับ แอล เอส พี ดี นิดหน่อยอ่ะ
แน่ใจแล้วพวก
ฉันจะ
โอเค
ฉันจะขโมยรถแกทำไมนะ แอล เอส พี ดี นะพวก เดี๋ยวฉันดูรถแกให้ ฉันสามารถขับได้หรือเปล่าอ่ะ นายต้องให้กุญแจฉันก่อนนะ เพื่อน ไม่งั้นฉันจะสตาร์ทรถแกไม่ได้นะ
เดี๋ยวฉันสตาร์ทให้ก็ได้นะพวก
มันไม่ได้เพื่อนมันต้องอยู่ที่ตัวคนขับไอ้พวก แล้วให้กุญแจฉันเดี๋ยวฉันขับให้รถให้ แล้วดูอาการให้ว่ารถแกเป็นไร <laughs> โอเคพวกนายให้ฉันนะใช่ไหม สวยแล้วพวก ไม่สวยพวกฉันแค่ดูระบบรถเฉยๆอะพวกนายไม่ต้องนายไม่ต้องตื่นตระหนกนะพวก ถ้าตำรวจมาบอกว่าฉันตรวจสอบรถให้นาย ฉันดูแล้วว่าน่าจะเป็นไฟหลังมันขัดข้องที่ขวามือนะพวก แล้วก็เป็น ไฟข้างหน้าเสียหายอยู่ที่ซ้ายมือพวก โอ้พวกรถไม่ติดพวกรถนายพังเพื่อน นายลองสตาร์ทให้ฉันดูได้ไหม
ได้นะพวก
นายลองสตาร์ทให้ฉันดูหน่อยว่ารถแกสตาร์ทได้หรือเปล่าฉันดูไปมัน ระบบสตาร์ทมันเหมือนเสีย โอ้นายขับได้หรือเปล่า
ฉันก็ขับได้นะพวก
ทำไมฉันขับไม่ได้อะ ฉันขออีกทีได้ไหมฉันขอดูอีกทีเพื่อน ทำไมกูขับไม่ได้วะมันต้องกดอะไรวะสตาร์ทรถอะ ฮะแชท กด G เหรอ ทำไงอะ นายยังไม่ให้กุญแจฉันเลยพวกฉันขับไม่ได้อะ นายต้อง ให้กุญแจฉันก่อนนะ ไม่งั้นฉันจะดูอาการรถแกไม่ได้นะเว้ยพวก ให้กุญแจแบบชั่วคราวอ่ะเพื่อน เฮีย กุญแจอยู่ตรงไหนเฮียละกู เฮียละกู Give key ใช่ไหม ต้องบอกเขา give key ใช่ไหม Give key วาย เอส อันนี้ไม่มั่วนะ ไม่มั่วใช่ป่ะ อันนี้จริงป่ะ นี่เหรอ ไลออน start falling อยู่คืออะไรวะ falling falling คืออะไรอะ แล้วไอ้เมื่อกี้อะไรขึ้นหน้าจอกู แล้วมีผู้หญิงเมื่อกี้ผู้หญิงเขาทำอะไรกูอะ ไอจีเหรอเขาตอบไอจีผมเหรอ direct message เหรอ thank you เขาว่า thank you เดี๋ยวกูจะ thank thank หน้ามึงอะ คนไม่เป็นกับคนไม่เป็นอยู่ด้วยกันอะให้กูทำไงวะตอนนี้ โอ้ยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวนายขับแล้วกันเพื่อนมาเดี๋ยวฉันบอกไปนายขับเลยเดี๋ยวฉันบอกทางให้
โอเคพวก
นายขี่ ออกขวาไปเพื่อน เลี้ยวขวาไปเพื่อนเลี้ยวขวาไป แล้วตรงไปเพื่อน ซ่อมรถคืออันไหนอันนี้ป่าวะ นายคลิปขี้มันไปคุยกับช่างเองอ่ะกูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ตรงไปเรื่อยเพื่อนตรงไปเรื่อยเลย นี่ปะ น่าใช่แหละ
ว่าแต่นายชื่ออะไรนะพวก
ฉันชื่อสเวลพวกฉันชื่อสเวลเพื่อน เลี้ยวซ้ายเพื่อนเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลยเพื่อน นั่นแหละเพื่อน
ฮะ นายชื่อซามูเอลเหรอพวก
ใช่เพื่อนแล้วนายชื่ออะไรเพื่อน
ฉันชื่อเจสนะพวก
โอ้
ชื่อ
ชื่อนายมันอัปมงคลดีเหรอเพื่อน ชื่อนายเหมือนตื่นสายเลยเพื่อนฉันบอกให้ ชื่อนายเหมือนคนตื่นสายเลยอะ นายตื่นสายไหม
ฉันไม่เคยตื่นสายนะพวก
และนายหยุดและนายหยุดทุกวันจันทร์ไหม มาเพื่อน Monday อ่ะ นายหยุดทุกนายชอบหยุดทุก Monday ไหม
ไม่ใช่นะพวก
โอ้นั่นแปลว่าไม่ใช่เจสที่ฉันรู้จักอ่ะ
ฉันชื่อเจสวิลเลียมนะพวก
โอ้ชื่ออินเตอร์มากเลยเพื่อน
ว่าแต่มันไปทางไหนแล้วพวก
เลี้ยวขวาเพื่อน อันไหนวะไอ้ซ่อมรถคืออันไหนวะ
นายชื่อซามูเอลใช่ไหม
ใช่เพื่อน โอ้เพื่อนฉันมาผิดเพื่อนนาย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 กลับไปเพื่อน
ชื่อนายคุ้น
นายถอยหลังกลับไปเพื่อน
ๆชื่อนายคุ้นๆนะ
ทำไมเพื่อนคุณไงเพื่อน
เหมือน เหมือนน้องชายนายตามหาอยู่เลยนะ
โอ้ฉันเจอแล้วเพื่อนวันนั้นแต่ว่าวันฉันนอนหลับไปทั้งวันเลยฉันเลยไม่ได้เจอตรงไปเพื่อนตรงไป
ฉันฉันขอเติมน้ำมันก่อนนะ
ได้เพื่อน โอ้ใจเย็นเพื่อน รถนายเย็นหมดแล้ว อัปเดตข่าวสาร Socialcam อ่ะ ฟูกุ โอ้ย ทำอะไรวะ เสียเสีย ซินเซีย อันนาดาเดีย เดมอน มีแต่ผู้หญิงวะ
ว่าแต่นายบินมาที่นี่ได้กี่วันแล้วนะซามูเอล
ฉันมาจะเป็นวีคแล้วเพื่อนฉันจะอยู่ใกล้ครบวีคแล้วจะเป็นวีคละประมาณ อีกไม่กี่วันอะฉันจะครบวีคละฉันมานานแล้วเพื่อน แต่ฉันแค่ หลับบ่อยเกินอะ
นายนี่มันขี้เซาจังนะเพื่อน
ามรักมัน
อะไรนะเพื่อน
โอ้
นายนี่มันขี้เซาจังนะเพื่อน
คุณได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เอ่อถ้าคุณคุณได้ยินเสียงผมก็สวัสดีครับผมไลออน
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไลออน
กูว่าได้ยินนะฉันไม่ได้ขี้เศร้าเพื่อนฉันแค่เหนื่อยอ่ะบางวันฉันก็เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ นายเห็นรูปกระป๋องใน จี พี เอส ไหมเพื่อน นายลองเอาแผนที่ควักมา จะบอกนะรถนายพังอ่ะ ใช่ไหมเพื่อน
ยังเพื่อนฉันหาลูกกระป๋องอยู่นะเพื่อน
นายต้องเปิดแผนที่มานะเพื่อน เปิดแผนที่มาแล้วก็ นายดูเห็นรูปกระป๋อง เป็นรูปกระป๋องเป็นสีนี่ไหม เป็นรูปกระป๋องที่มันอยู่ใน จี พี เอส อ่ะ นายเห็นไหมเพื่อน นั่นแหละเพื่อน
อ๋อฉันเห็นแล้วเพื่อน
นั่นแหละเพื่อน นายไปเลยเพื่อน ตามมาเลยเพื่อน นั่นแหละ ฉันว่าน่าจะใช่นะ
โอ้ฉันว่ารถฉันพังแล้วล่ะเพื่อน
โอเคเพื่อน นั้นนายก็ต้องหาวิธีโทรหาช่างแล้วล่ะ แล้วแม่หญิงคนนี้เขา รู้หรือเปล่ารถเราพังอ่ะ โอ้เขารู้แล้วล่ะ
เฮ้ยแม่หญิงนางอยากมีเรื่องกับฉันหรือเปล่านะ
นายต้องดูใน ในไหนอ่ะ ถึงจะรู้ว่าเบอร์ช่างเป็นเบอร์อะไรอ่ะ นี่ไงเพื่อน เปิดให้บริการซ่อมรถทำ
อันนี้ใช่ช่างหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ นาย นายมีเบอร์ใช่ไหม
อ่าพอดีรถฉันพังอยู่อะนะ
อ่ะแอป service เหรอ ใช่เหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะ
กูทำเป็นแต่กูทำไม่เป็น
ครับฉันส่งตำแหน่งให้เขาไปแล้วนะ
โอเคเพื่อน รถนายซื้อมากี่เหรียญอะ อันนี้ใช่ สามดอไหมเพื่อน หรือไม่ใช่เพื่อน
ใช่แล้วเพื่อน
นายซื้อมากี่เหรียญอะ หรือว่านายซื้อแบบผ่อน
ฉันซื้อแบบผ่อนนะเพื่อน
โอ้ นายผ่อนไปกี่เหรียญอะทั้งหมดอะ
ฉันน่าจะผ่อนประมาณหกพันกว่าๆนะเพื่อน
โอ้แล้วนายทำการอะไรอะทำไมนายถึงมีตังค์ผ่อนอะ
ฉันยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำงานนะเพื่อน
โอ้ แล้วนายจะเอาตังค์ไหนผ่อนเพื่อน
ฉันกินเงินรัฐอยู่นะเพื่อน
โอ้ มันพอหรือไงอะ รัฐแจกแบบว่าไม่พอข้าวพอน้ำนะฉันจะบอกให้แค่ค่าข้าวค่าน้ำต่อหนึ่งวันก็ห้าสิบเหรียญแล้วอ่ะเขาแจกเราวันหนึ่งแค่สามสิบห้าเหรียญเองนะ
แต่ฉันจ่ายล่วงหน้าไปน่ะสักประมาณสี่งวดนะใช่แล้ว
น่าจะนายทบไปละ โอ้นายรวยเกินนะเพื่อนนายริชป่ะสี่งวดนายจ่ายเท่าไหร่อ่ะสี่งวดก็สี่พันสามพันเลยเหรอใช่ไหมสองพันไหม
งวดงวดละหกร้อยเหรียญนะพวก
โอ้โหนายจ่ายประมาณเกือบสองพันห้าเหรียญเลยเหรอ
ใช่แล้วพวก
แล้วตอนนี้นายเหลือกี่เหรียญอ่ะรวยไอ้ที่รวยเนี่ยซื้อไปสองพันเหรียญเนี่ย
ฉันเหลืออยู่พันสี่ร้อยเหรียญนะพวก
โอ้พอกินพอใช้นะเพื่อน
ใช่แล้วนี่ไงช่างมาแล้วไอ้ยพวกเดี๋ยวฉันวิ่งไปซื้อน้ำแป๊บนึงนะพวกฉันคอแห้งแล้ว
โอ้ฉันได้ยินเสียงช่าง ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
ว้าวใช่คันนี้หรือเปล่านะ
ใช่คันนี้เลยช่างเอ้ช่างทั้งหมดถ้าซ่อมมันเท่าไหร่เออช่าง
เป็นไรหรือเปล่า ว่าไง ค่าซ่อมในเมืองห้าสิบอ่ะ
ในเมืองก็คือห้าสิบแต่เอาไปที่ร้านใช่ไหมช่าง
ใช่นาย ใช่ใช่ใช่หรือว่าจะให้ฉันซ่อมตรงนี้เหรอบ้า
นั้นเดี๋ยวช่างช่าง
ว่าไง
ช่างช่วยคิดสักร้อยเหรียญได้ไหมอะ
ทำไมเหรอ
แล้วก็แบ่งกับฉันคนละห้าสิบเหรียญอ่ะ
ร้อยเหรียญแบ่งกับห้าสิบเหรียญ
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้สินายก็ได้ห้าสิบฟรีๆแล้วสิฉันก็ไม่ได้
ไม่เพื่อนฉันเป็นคนบอกเขาให้โทรหาช่างอ่ะแต่ฉันยังไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอเคฉันเอาแค่ห้าสิบแล้วกันนะเอาไปเลยห้าสิบ
อันนั้นเดี๋ยวฉันบอกเขาว่าร้อยเหรียญนะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ไม่แต่ฉันบอกเองไงก็ช่างไม่ต้องบอกไงเพื่อนไงช่าง
ฉันไม่มีความผิดเลยใช่ไหม
ใช่ฉันเป็นคนพูดเองนายแค่เงียบๆไปอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายให้แกเอง
โอเค
ช่างมาแล้วเพื่อนรอก่อนเพื่อน
โอเคเพื่อน
เมื่อกี้ฉันเคลียร์ค่าเอารถมาลากแล้วก็ค่าเอารถไปซ่อมมาเพื่อนร้อยเหรียญเพื่อนเดี๋ยวนายแบ่งกับฉันคนละห้าสิบเหรียญนะกันเพื่อนหรือแกจะจ่ายร้อยเหรียญเลย
โอ้ มันแพงอย่างนั้นนะพวก
โอ้ยรถนายมันรถนายมัน มันมัน เจ ดี เอ็ม อ่ะเพื่อนมันหาอะไรยากมั้งเพื่อน นายต้องเอาให้ฉันร้อยเหรียญนะเพื่อน แต่ฉันจ่ายไปแล้วเมื่อกี้ โอ้สเกิร์ตแกหล่นมาเพื่อน
โอ้ชิต
เฮ้ยลูกค้าถอยออกไปหน่อยรถไหลรถไหลถอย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 
สามดอสามดอช่างรถสามดอ
ใช่รถถอยอ่ะนายระวังหน่อยอ่ะแล้วกันโทษทีอ่ะล็อกไม่อยู่
อ๋อ
เออช่าง
ว่าไงว่าไง
นั่นเขาจ่ายตังค์ให้ฉันไปแล้วเลย
ฮะ สักครู่สักครู่สักครู่ฉันลากรถอยู่อ่ะสักครู่
เหี้ยน่าสงสัย สงสัยเหรอ เหี้ย โอ้ยสวยแล้วเพื่อนรถนายไฟฟุกเพื่อน
ถอยถอย
โอ้ชิต
ถอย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 
โอ้ชิตแมน
โอ้งี้ช่างก็ต้อง เอ้ยพวก
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะมันอาจจะเอ่อมีไฟลัดวงจรที่ระบบเครื่องอ่ะสักครู่อ่ะได้ได้อยู่ตรงนี้ก่อน
งี้ถ้ารถระเบิด
โอ้
ได้
ช่างก็ต้องรับผิดชอบทั้งคันสิเพื่อน
ชิต
ไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนว่ามัน เออ
มันไหม้แล้วเพื่อน
ถังดับเพลิงถังดับเพลิง
เครื่องมันพัง
มาด้วยสิ
หม้อน้ำพังแล้วเพื่อน
อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันเป็นอะไรเดี๋ยว ไอ อยู่ตรงนี้ก่อนอะ
เว้ยเอ้ยฉันบอกเลยงานเนี้ยงานซ่อมฉันบอกเลย งานซ่อม ทั้งอะไรฉันจะบอกให้ช่างคนที่มึงไปเป็นแม่งมาทำงาน ความซวยของแกได้แท้ว่ะเอางี้เพื่อน ฉันคิดแค่แค่ร้อยห้าสิบเหรียญพอเพื่อนฉันไม่เอาสองร้อยเหรียญแล้วเพื่อน
โอ้ชิตนั่นมันแพงเกินไปนะเพื่อน
ไม่เป็นรถพังเพื่อนฉันจ่ายไปแล้วไงเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะเพื่อน
นายลองถามเขาได้เพื่อนฉันไม่เคยโกหกอยู่แล้วเพื่อนแล้วจะโกหกนายทำไมอ่ะ
ฉันรู้สึกแปลกๆแล้วนะเพื่อน
ไม่ไม่ มันดับแล้วอ่ะฉัน คือค่าซ่อมในเมืองอ่ะห้าสิบน่ะ แต่ค่าลากอ่ะอีก ยี่สิบเป็น หกสิบเหรียญ แต่ไอ้หมอนี่บอกว่า มันจะได้ฉันอ่ะห้าสิบจากเงินแกน่ะ
โอ้ชิต
ไม่ใช่เพื่อนฉันว่าไอ้ช่างคนนี้มาแต่งนะแต่งเรื่องแล้วเพื่อน ฉันไม่เคย
นะ
พูดเรื่องจริงฉันพูดเรื่องจริงเพื่อนฉันจ่ายไปแล้วร้อยเหรียญไอ้นี่มันพยายามทำให้เราแตกคอกันเพื่อน
จ่ายตรงไหนมันต้องไปจ่ายตรงที่หน้าเคาน์เตอร์อะนายคิดไม่ดีกับเพื่อนนายหรือเปล่าน่ะ
นั่นแหละฉันจ่ายไปแล้วเพื่อนฉันจ่ายแบบแอป wallet เพื่อนฉันมีแอป wallet ในโทรศัพท์เพื่อน
ฉันยังไม่ได้ตังค์สักเหรียญเลยน่ะ
ก็ฉันบอกให้ว่ามันไม่ได้จ่ายที่ช่างเพื่อนมันจ่ายที่ service เพื่อนมันจ่ายที่เคาน์เตอร์เพื่อน
เอางี้แล้วกันเอางี้กันหนุ่มสองคนน่ะขึ้นรถ แล้วไปคุยกับที่อู่อ่ะ ไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบอ่ะ
สรุปฉันเชื่อใครได้เนี่ยเพื่อน
ฉันบอกว่าไอ้คนนั้นแหละมันสร้างเรื่องเพื่อนมันอยากให้เราแตกคอกันเพื่อน มันจะพยายามปกปิดเรื่องที่รถนายจะระเบิดไงเพื่อนเมื่อกี้ นายเห็นหรือเปล่า
เอออ่ามัน นายนายเออผมสามารถ
แล้วฉันต้องไปไงอ่ะ
รถคันนั้นอ่ะเปิดกระจกด้วยอ่ะ